โบเมลดายอมรับคุยกับอาเล็กเรื่องแต่งอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน คู่รักที่หวานแหววให้กันตลอดไม่ขาดสายสำหรับโบเมลดาและอาเล็กธีรเดชที่ล่าสุดสาวโบได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความรักในงานอีเวนต์งานหนึ่งที่ได้มีนักข่าวสัมภาษณ์ถามเรื่องแต่งงานว่าจะแต่งตอนอายุเท่าไหร่เธอได้บอกว่า plan เอาไว้ สามสิบ ก็พอ ส่วนอาเล็กเคยคุยกันแล้ว ตอนนี้พี่อาเล็กก็น่าจะพร้อมพอสมควร จากคำที่เขาพูดออกสื่อกับพี่ๆแต่เขาไม่ได้ระบุว่าเขาอยากแต่งกับใคร ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต เพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพียงแค่วิเดียวมันก็สามารถเปลี่ยนคนได้ เรื่องมีลูกก็มีคุยกันบ้าง อยากมี กลัวว่าถ้าอายุมากเกินไปแล้วจะมีปัญหาเรื่องการมีลูกยาก เพราะสมัยนี้อาหารการกินก็ทำให้มีลูกยากไปหมดเลย รวมถึงอากาศก็ด้วย